สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้ หนูจะมา เล่น ทรายวิทยาศาสตร์ไดโนเสาร์กันนะจ๊ะ เอาไดโนเสาร์ออกมาก่อน
ข้างในมีอะไรบ้าง มีไดโนเสาร์ให้ ในกล่องจะมีไดโนเสาร์อยู่
ไดโนเสาร์เนาะ 1 2 3 4 4จ้า 1 2 3
<laughs> เบาๆสิไดโนเสาร์กระเด็น
จะเดิน
ไหนเปิดมาดูดิ ข้างในเป็นอะไรข้างในกระป๋องเป็นอะไร
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนะแม่คอยดูนะ1 2 3เอื้อไม่เป็น
อือฮึ เรือ นี่ไง ก็เป็นทราย เป็นทรายวิทยาศาสตร์ มันเป็นยังไง เบาๆเบาอ๋อ มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ใช่มีการพี่ออมฉุดมาด้วยอะ
อือฮึ อ๋อ ทำตูดกลมๆ นู่นเอาฝามันมาทำจิไอ ใช่แล้ว ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆ
ใส่เสร็จทำไงต่อนะ
เดี๋ยวหนูจะความให้ดูนะจ๊ะรู้ไหมว่ามันเล่นแบบไหน
หนึ่ง ไม่รู้เลย
1 2 3มันจะเล่นแบบนี้
อือฮึ ว้าว ขอดูหน่อยนะ เป็นแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ
และเราก็เอาในรูต่อปั๊บเข้าไป ปั๊ม แล้วก็เดินออกมา
เย้ เป็นรูปเหมือนรูปไดโนเสาร์เลย
ต่อไปตัวนี้
จ้ะ
วิตัวนี้เป็นสีชมพูต้องเอาตัวนี้ตู้ตัน1 2 3
กดลงไป
เขียวว่าตัวนี้มันจะหัก
นี่ นี่เป็นรอยไดโนเสาร์เลยใช่ไหม เฮ้สวยจังเลย วาย
<laughs>
<laughs> ย้ำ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 เลยเหรอ
ย้ำ
ย้ำย้ำย้ำ นี่ทำไดโนเสาร์2ตัว ตัวที่3ด้วยเหรอ ทำ3ตัวเลยเหรอ ไง นี่
นี่จ้ะ สวยไหม แม่ตาหนูจะตั้งภูเขาไฟ ที่ มันยังไม่ดับลงน่ะมันจะปะทุอยู่ตลอดเนี่ยแม่
หรออ๋อภูเขาไฟมันยังไม่หลับ
ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับอ๋อมันก็จะปะทุตลอด อืม อืม
หนูจะพาในโดเสาร์ตัวอื่นเดินไป
เดินไปไหนเดินข้ามภูเขาไฟ
ตัวนี้กับตัวนี้อ่ะมันนอนอยู่ในนี้
อือฮึ
นอนหลับอยู่และตัวต่อนตัวน่ะ ต้าเดินไปเดินเล่นจนเจอภูเขาไฟและ ตอนตัวนี้ก็วิ่งหนีแต่ตัวนี้ตอยาวใช่ไหมวิ่งไม่ทันและนาวาต้ามาถึงตอยาวและตอยาวตายไปแล้ว
หวาย เหรอพร้อม
มาพร้อมนะ หนึ่งตอนตั้งนี่เพื่อนอะไร เราไปเดินเล่นกันไหม ไปสิ
อ่ะเดินไปให้สีชมพูเดินนำหน้า
นี่เพื่อนอะไร เดินไปสิ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นไหมไม่รู้แล้วเนี่ย ลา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 ฮะพูดต่อไปวิ่งหนีแล้ว ดูนาวามาแล้ว นาวาไหล
อือฮึ อ๋อนาวาไหลอ๋อนาวาไหลอย่างนี้ ไหลไปโดนตัวไหนนะ
ตัว
อืม
นี้ก็ตายไป
อืมไหลแล้วไหลแล้ว
เย้ เพื่อนวิ่งแล้วนาวามา รอด้วยตามวิ่งตา ตุ่ม
ตาย ไดโนเสาร์โดนนะโดนลาวาของภูเขาไฟ
ตามใหม่ ตามใหม่
ตาย มาสร้างใหม่สร้างใหม่
เล่นหนูหลับอยู่หนูไม่รู้ว่าแม่ทำลายภูเขาไฟแต่หนูไปแล้ว แม่ห้ามมาทำลายภูเขาไฟตอนหนูนะ หนูต้าเหนื่อยอ่ะแม่ทำลายเลย เดี๋ยวทำลายสิ เร็วแม่ทำลาย
แอบไปทำลายภูเขาไฟน้องพัดกันดีกว่า โอ้ อย่าบอกน้องพัดนะอย่าบอกน้องพัดนะอย่าบอกน้องพัดนะ เงียบๆนะจุ๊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 นะน้องพัดหลับอยู่ เดี๋ยวน้องพัดตื่นมาเอ้ยภูเขาไฟฉัน
แม่ ทำลายภูเขาไฟกันหนูเหรอ ทำลายที่เมื่อกี้หนูเห็นอยู่นะ
หนูหลับหนูเห็นได้ไง
เมื่อกี้หนูหลับหนูต้องเห็นสิหนูหลับไม่ได้ตำหลับตาจริงๆแบบนั้นหนูหลับตา แต่หนูเห็นแม่ทำลายแบบ เนี่ย เห็นจริงๆนะ
โนลองดูสิก็สร้างใหม่
ใช่แม่
จะออกเป็นตัวไดโนเสาร์ไทรเซราทอปไหมเนาะ
เอ้ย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 
นี่
โอ้พันน่ะ
โอ
พัน้ มันตัวเนี้ย
เป็นไทรเซราทอปแล้ว
หามันหลุด
หางหลุดนิดนึงไม่กินหรอกกินได้ที่ไหนหรอก
เห็นไหม
ทรายวิทยาศาสตร์กินไม่ได้นะคะ มันเป็นของเล่นห้ามใส่ปาก
เพื่อนๆจ๋าเล่นใจระมัดระวังด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวใจเจ้าตาตาบอดจ้ะ เพื่อนๆจ๋าหนูจะตั้งปราสาทแล้วนะจ๊ะ
ขั้นแรกต้องใส่ทรายให้เต็มเต็ม
ใจจากตอนแรกต้องใส่ใจให้เต็มๆนะจ๊ะ
ใส่ทรายให้เต็มเต็มกระป๋อง
โอ้ยหนักหมด
ไหนไหนเต็มยัง
เพื่อนๆเต็มแล้วจ้านี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าหนูจะ มาตั้งประกาศให้ดูนะจ๊ะหนูจะคว่ำแล้วนะจ๊ะหนึ่งตอนตั้ม
<laughs> จะเป็นปราสาทไหมเนาะลองลุ้นกันดูนะเอาเข้า
หนึ่งตอนตั้มคอยดูนะจ๊ะเพื่อนๆหนึ่งตอนตั้ม
ว้า
ว้าว
ว
หมดเอาประตูแป๊บนึง
โอ้ดูสิ สูงเบ้อเร่อเลย ทำอะไรคะ
ประตู
ทำประตู
นี
อ๋อทำประตูทางเข้าปราสาท
่
ทำประตูทางเข้าปราสาท
แล้วประกาศของหนู
อือฮึ
หนูจะทำให้มันหยุดๆบนนี้
ทำให้มันยุกยิกยุกยิกข้างบนด้วยเหรอเป็นหลังคาใช่ไหม หลังคาปราสาทใช่ไหมเออ ว้าวปราสาทของใครอ่ะ
ของหนู
ของใครของน้องพัดเหรอ เจ้าหญิงน้องพัดอย่างนี้เหรอ
ก็
ปราสาทของเจ้าหญิงน้องพัดหรรษา ขอไปอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ให้เพื่อนๆอยู่ด้วยนะ
มันหล่นวายพัน
โอ้ยพังพังปราสาทถล่มตุ่ม
ประจัดหนู
<laughs> ปราสาทถล่มหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรทำใหม่
ทำไม
<laughs> ขอทำใหม่ก่อนนะจ้าบอกเพื่อนๆก่อน
แต่ทำไมจนนะจ๊ะมันพัน
<laughs>
คอยดูนะจ๊ะเพื่อนๆหนึ่งต่อตั้ม
เออ เออเบาๆเบาๆกดเบาๆกดเบาๆรอบนี้ปราสาทจะถล่มอีกไหมเนี่ย
<laughs> มันตามอีกแน่ๆเลยค่ะ
เมื่อกี้โดนแผ่นดินไหวใช่ไหม
ไก่
เมื่อกี้ปราสาทโดนแผ่นดินไหวปราสาทถล่ม
ตัวจะตามประตู
ทำประตู ทำประตูทางเข้าปราสาท
มันหล่น เจ็บแล้วประตู
ไหนขอดูหน่อยสิ อ๋อเนี่ยประตูทางเข้าปราสาทน้องพัด
มันจะถล่มไหมเนาะเนี่ย
มันจะถล่มอีกแล้วเนี่ย
ขอดูหน่อยว่ามันจะถล่มไหมเนาะ
เอาไดโนเสาร์มาอยู่หน่อย เอาไดโนเสาร์มาอยู่ปราสาทหน่อยเออ
บนนี้ บนนี้ จุ๊บ
<laughs> ไดโนเสาร์ตกตึก เอ้ย
ต่อไปตัวต่อยาว แมลงวันมันไอ้นี่ประตัดหนู
นี่ไดโนเสาร์อยู่บนปราสาท ปราสาทเริ่มร้าวแล้วเอียงแล้ว
ประตัดหนู
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อันนี้ไปแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว โอ้ประตัดหนูพันแล้วอ่ะ
ทำไงดีอะทีเนี้ย
แผ่นดินไหวมา
ทำไงดีละทีเนี้ย
แผ่นดินไหวมาไม่ได้ ต่อเธอไปทำประจำไปนะจ๊ะเมื่อกี้แผ่นดินไหวถอนรอบแล้วจ้ะนี่จับประตู
ว้า วบ้านไดโนเสาร์
จ่อยประจาด 1 2 3 4 4ตัวจับประจอด
มีกี่ตัวเนี่ยนี่ปราสาทไดโนเสาร์
กี่อัน นี่
กี่อัน
ตามประตูเรียบร้อยแล้วดูดิว่ามันจะถล่มไหมเนาะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้แข็งแรงรอบนี้
เย้ ไม่ทัน
โอ้ดูดิ โอ้ปราสาทไดโนเสาร์ทั้งสี่ตัว
อุ้ยแต่แรงอ่ะ 1 2 3 4มันไม่แน่นหนุดเจาะ ในโดต่อมันไม่แน่นหนุดเจาะให้มันแน่นก่อน
จ้ะ เอาลูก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 ประกบไว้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 แน่คราวนี้น้องพัดรู้แล้วว่าทำยังไงไม่ให้มันถล่มลงมาใช่ไหม นั่นนั่นเร็วบีบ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 เข้าไปแน่นๆบีบเข้าไป บีบเข้าไป บีบเข้าไป
หนูจะตำหน้าต่าง จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
ขอดูหน้าต่างไดโนเสาร์หน่อย
จึ๊บ
<laughs> อ๋อนี่เหรอ ดูทางเข้าของไดโนเสาร์เหรอ
อันนี้เอาประตูตะลุม
อือฮึ
อันนี้คือประตูตานเต้าอันนี้คือประตูตานเต้าตัวประตูตานเต้าประตูตานเต้าและหน้าต่าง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 อุ้ยอันนี้มันตะลุม
อือฮึ อืม
บอกก้อนไว้ก่อน ตัวนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้
เอา
เพราะว่ามันจะถล่ม
นี่เดี๋ยวไปช่วยน้องพัดจัดการกับภูเขาไดโนเสาร์ก่อนนะมันจะถล่มแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Nong Patch Hansa กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องพัดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายจ้า หนูจะตามประตูตอนอันเลยอันนี้เป็นประตูหน้าต่างอันนี้เป็นประตูตานออกจากตานเต้าและหนูจะตามประตูหน้าต่างอีกอันนึงอันนี้ ประตูหน้าต่าง กับอันนี้ ประตูหน้าต่าง ตัวตัดใจกับตัวตะดิ่งให้ต้อนน้ำพัดหันตาด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย